แม่ ใคร
รักกันไหม
รักกันนะแม่ แม่กอดแม่
แม่กอดพ่อ
แม่กอด
พ่อจุ๊บแม่
พ่อจุ๊บแม่พ่อ
พ่อกัดแม่เหรอ
แม่ นะ นี่แม่อยู่นี่
แม่อยู่นี่
นี่ พ่อไปแจน แม่ พ่อ อา
อากับใคร
อาร์ตเพชร
แม่นอาร์ตเพชร
อาร์ตกับพลอยเพชร นั่น
กับลุงพลพล
แม่ รักคน แม่ แม่ดีไหม แม่พ่อ
มาแม่ให้พ่อดูสิ ถือให้พ่อดูเลยนะ
แม่
อะไรอะคะ อะไรไหนพ่อดูหน่อย
พ่อ
อะไรคะ
แม่
แม่
แม่ถ่ายรูปได้แต่
โอ้แม่ถ่ายรูปกับพ่อ
แม่ นี่แม่หนึ่งพ่อกอดแม่
พ่อกอดแม่
นี่พ่อกอดแม่ไปเลยพ่อคัน
พ่อแม่รักกันไหม
เนี่ยแล้วแต่ นั่งเลย
นั่งเลย
จะแต่ง
เขากับบินมาทั้งผัวทั้งเมียเขานะฮะ ผมมีน้องสาวสองคนคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเรานี่แหละก็จะไปด้วยกัน เพราะว่าวิว น้องสาวผมคนที่ต่อจากผมก็คือน้องวิวแหละก็น้องเอิงคนสุดท้องเอิงนี่แต่งงานอยู่ที่ญี่ปุ่น น้องวิวนี่อยู่ที่บ้านเราอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละแต่เขาก็ไปบ่อยนะไปหาน้อง 2-3 เทื่อละ นะครับก็เลยจะพาพี่ไปก็ถือโอกาสแบบได้ไปเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศไปยามน้องนะครับผมก็เลยแล้วก็ ตอนแรกผมจะไปวันที่18 19 20 21นะครับ ที่นี่ คือผมเนี่ยว่างอยู่แล้วนะเพราะผมไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแล้วทีนี้คุณแอนเพิ่นบ่ว่างเพราะว่าพี่นิวไม่ได้บอกพี่นิวไว้นะครับ บ่ได้บอกพี่นิวไว้พี่นิวก็เลยรับงานคอนเสิร์ตนะ ปรากฏว่าแอนบ่ว่างตอนแรกผมจะไปคนเดียว น้องก็เลยว่าพี่ไปคนเดียวไม่ควรหรอกเดี๋ยวไปก็เหงาอีก กสิโทรหากันเมิดมือเมิดเว้นก็จะไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวรอพี่แอนว่างพอดีแอนก็งานช่วงนี้มันสามารถแบบมันกับพ่อมีมือว่างก็คือวันที่8 9 10 11นะครับ แอนก็เลยตกลงว่าไปด้วยกัน มันก็เลยมีเวลาน้อยครับก็ไม่เป็นไรก็ ถ้าไม่ได้ไปก็คือไม่ได้ไปเลยปีหน้าเพราะว่าปีหน้าจะไป ยุโรปครับปีหน้ามีคอนเสิร์ตแอนบอยที่ยุโรปนะครับ ก็เลยว่าเอาไป ผมก็เช็คกับน้องครับเช็คกับน้องอยู่ทุกวันนั่นแหละว่าเป็นไงแบบเราเห็นข่าว ที่นั่น เริ่มจากการบินการเดินทางก็ปกตินะ พูดถึงแผ่นดินไหวมันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบมันไม่ได้รุนแรงไหมครับอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยที่เมืองไทย โยโกฮาม่าครับอ๋อหนูอยู่เมืองไหนไม่รู้แต่บินตรงครับการบินไทย อีหยังเกาะ เมืองอะไรนะที่ผมพูดอยู่วันนั้นนะผมก็จำไม่ได้ แล้วก็เมืองที่แล้วก็คงคือไปก็คงไม่ได้ไปไหนไกลอะครับไม่ได้ไปสายหลายหม่องเพราะว่ามันมีเวลาเต็มๆก็คือ เราจะไปถึงญี่ปุ่นประมาณ8 โมงเช้าของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเข้าที่พักของวันที่9เข้าที่พักแล้วก็คงจะไปทำบุญกันก่อนนะครับเขาบอกว่ามีศาลเจ้าที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันอะไรนี่แหละครับ ไปทำบุญกันก่อนนะครับแล้วตอนเย็นก็อาจจะเดินในเมืองแล้วก็กินข้าวมีวันที่10จะไปดูโชว์ วันที่10จะไปดูโชว์มีโชว์นานาชาติที่เมืองนั้นพอดีครับเขามีโชว์ แค่15วันแล้วก็มันเพิ่งเปิดไปได้วัน2วันนี่แหละ ก็สิไปเบิ่งโชว์การแสดงแบบแสงสีเสียงนานาชาตินะครับที่ญี่ปุ่น แล้วก็วันที่ แล้วก็อาจจะแบบเดินในเมืองวันที่11คงไม่มีอะไรแล้วคงเตรียมตัวกลับ อาจจะมีแบบไปเดินในเมืองไปหาที่ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับวันที่10ตอนเช้าน่าจะไปแบบออนเซ็นไปธรรมชาติ ไปแบบ ธรรมชาตินะตอนแรกกลับมาเบิงโชว์ ที่10ก็จะกลับวันที่11ก็จะกลับแล้วครับ เสื้อผ้าแบบมันบ้านมันอยู่หลายหม่องเนาะพี่น้อง บ้านอยู่หลายที่ บางที เนี่ยมาย้ายบ้านใหม่ของเสื้อผ้าเก่าก็คัดออกไปเยอะแล้วปรากฏว่าบ่มีใส่ เพราะว่าส่วนมากเสื้อผ้านะสิอยู่กรุงเทพครับ เพราะช่วงก่อนที่จะปิดวงอยู่กรุงเทพ เมืองอะไรนะใครจำได้ที่ผม ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลครับแล้วก็เรื่องแผ่นดินไหวผมว่ามัน น้องก็บอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันปกติเลย อย่างเช่นเมืองไทยจริงๆเราก็มีแผ่นดินไหวตลอดนะแต่แค่มันไม่กระทบแอนไปน้ำกันยังว่าไปกับแอนสองคนไหมครับ ไปกับแอนสองคนครับผม ไปกับแอนสองคนครับแล้วก็น้องสาวของผมอีกคนนึงจะเป็นคนพาไปเพราะว่าเขาไปหลายรอบแล้ว เอายีนไปสองตัวเอา ขาสั้นไปสองตัวพอ